สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเบื้องหลังใน Squid Game ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พวกเราคิด และก่อนที่จะไปดูคลิปนี้น้องๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่เตยด้วยนะ และถ้าคลิปนี้ยอดวิวถึง สามพัน ไลค์พี่เตยสัญญาว่าจะใส่ชุดผู้คุมเนี่ยไปเดินห้าง งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า หูย ธานอสกำลังเดินออกมาจากประตู อันนี้น่าจะเป็นเกมชิงช้าหรือเปล่า แบบม้าหมุนอะไรอย่างเงี้ย เราเคยดูแต่เบื้องหน้าเรามาลองดูเบื้องหลังกันบ้างว่าพวกเขาเนี่ยถ่ายกันยังไง แล้วมันน่ากลัวอย่างที่พวกเราคิดหรือเปล่า อุ้ย จังหวะเต้น เฮ้ย เฮ้ย หูเล่นฉายสดอย่างนี้เลยเต้นอย่างนี้เลยเหรอ หูเอาแล้วไง โอ้โห คัดอย่างนี้เลย เฮ้ย เอาจริงๆพี่เตยเนี่ยเคยดูแต่ในเรื่องนะ ไม่เคยดูเบื้องหลังเลยว่าเขาถ่ายกันยังไงดูดิ โอ้ย ถ่ายกันด้นสดเทคเดียวผ่านอย่างนี้เลยเหรอ โคตรสุด แล้วพวกเขาไม่หลุดขำกันเลยอะ สุดยอดมากเลยอะ เฮ้ย มีหลุดบ้าง มีหลุดบ้าง เห็นแล้ว อืม เฮ้ย จังหวะนี้ในห้องน้ำ ที่หาเรื่อง เฮ้ย ไอ้นั่นหลุดขำหรือเปล่าน่ะ เฮ้ย เอ้า โอ้ยังอยู่ในบท อุ้ย แต่เขาไม่ได้ต่อยกันจริงนะ น่าจะใช้มุมกล้องในการต่อย เออ เฮ้ย อืม จริงๆเบื้องหลังไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด เขาไม่ได้ต่อยกันจริงด้วย และเลือดที่เราเห็นก็เป็นเลือดปลอม แล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้โมโหกันจริงๆด้วย แถมเขาตลกอีกต่างหาก โอ้โห แต่มืออาชีพมากเลยอะ เขาไม่หลุดขำเลยอะ ถ้าเป็นพี่เตย พี่เตยน่าจะหลุดขำแน่เลย เนี่ย เกินดูดิ อ๋อ เขาต้องมีแบบ แบบจับอะ เพื่อให้รู้ว่าแบบเออ จังหวะนี้ถ้าจับจะไม่เจ็บนะ นี่ไง ต่อย ต่อย ต่อยปลอมมาก ไม่ได้ต่อยเจ็บจริงนะ แต่ในเรื่องที่พี่เตยเห็นนะดูเหมือนเขาต่อยกันจริงๆ ต่อยกันเจ็บจริงนะ หรือว่าจริงๆแล้วเขาต่อยกันจริง อ๋อ เขาต่อยกันจริง ต้องมาขอโทษ เฮ้ย อันนี้ฉากไหนเนี่ย อ๋อ ฉากที่ตีกันตอนกลางคืน แบบที่ปิดไฟแล้วตีกันอะนะ เฮ้ย โอ้โห ยิงอย่างนี้เลย เฮ้ย ฉากนี้ อีศูนย์ศูนย์หนึ่ง อืมอุ้ย อ๋อจริงๆแล้วรอบๆนี่มีกล้องเต็มไปหมดเลยนะพี่เต้ก็ว่าอยู่ว่าเขาถ่ายกันยังไงถ่ายไม่ให้เห็นกล้องเขาไม่ได้ใช้คนถือกล้องด้วย โอ้ยสุดยอด ดูเขาถ่ายกันดิ โห อ๋อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยมีคนเดินตามหลัง และปืนนี่ก็น่าจะใช้ปืนปลอมด้วยไม่น่าใช้ปืนจริงเฮ้ยหรือปืนจริง ยิงจริงเลยอะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยพี่แต่ว่าไม่น่าจะใช่ปืนจริงอะดูทรง โอ้ย ฉากเนี้ยพี่เตยเคยเล่นในเกม Roblox ด้วยสนุกมาก อุ้ย เออ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ยิงกันจริงนะ เหมือนใช้แบบปืนที่มีแสงไฟกระพริบกระพริบหรือเปล่า อืม พอมาดูอย่างนี้มันดูไม่น่ากลัวเลยนะเพราะว่าเรารู้เบื้องหลังแถมมันตลกอีกต่างหากมันไม่ได้น่ากลัวเลย โห นี่ไงมีคนคอยดูคนคอยกำกับว่าฉากนี้ผ่านไหมหรือไม่ผ่าน อืมโอ้ยแล้วเกมนี้เขาต้องเล่นกันจริงๆอ่ะถ้าเล่นไม่ผ่านก็คือต้องเล่นใหม่จริงๆอ่ะสุดยอด แก้ไม่ได้ด้วยอืม โอ้ยสุดยอดคือต้องเล่นจริงๆอ่ะถ้าไม่ผ่านก็ถ่ายอยู่อย่างนั้น เฮ้ย นี่ไงที่เขาฝึกเล่นหมากเก็บ <laughs> อุ้ย โหยเห็นไหม กว่าจะได้แต่ละเทค คือถ้าไม่ผ่านก็แบบว่าเล่นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเออผ่านสักที นี่อีกอัน <laughs> ถ้าไม่ได้มาดูเบื้องหลังนี่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย ว่าแต่ละเกมมันเล่นยากขนาดเนี้ย อืม แล้วก็ตบจริง แต่ตอนซ้อมก็คือแบบตบหลอกๆเฉยๆอ่ะ โห ดูหน้า โหย น่าจะกดดันหน้าดูนะถ้าเล่นเทคเดียวไม่ผ่านเนี่ยแบบเล่นหลายๆเทคเพื่อนก็รออย่างเงี้ย เนี่ยแล้วกว่าจะผ่านอ่ะ อ๋อเอาเลือดปลอมมาเท โอ้นั่นไงมีพนักงานเทเลือดด้วย สุดยอด จัดพ็อปจัดพ็อปพนักงานจัดพ็อป อืม เนี่ยเขาต้องฝึกเล่นจริงๆอะก่อนที่จะมาถ่ายอะ ว่าเล่นกันได้ไหม สุดยอดกว่าจะได้แต่ละเทคกว่าจะได้แต่ละฉาก โอ้ แล้วก็เดินอย่างนั้นจริงๆมีเตรียมบ้างบางฉาก แล้วก็มีหลุดขำด้วย เอาแล้วไงอืม อ๋อเบื้องหลังเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ ฮะ อ๋อบางทีบางทีเล่นไม่ผ่านเขาก็แกล้งแบบว่าผ่านเพราะว่ามันน่าจะเสียเวลานะถ้ารอให้นักแสดงเขาเล่นผ่านจริงๆอ่ะถูกเปิดเผยว่าจริงๆแล้วนักแสดงไม่ได้เล่นเก่งนะ ถ้าเป็นชีวิตจริงก็น่าจะตายเหมือนเรา อืมเขาไม่ได้เล่นเป็นนี่ เขาแค่ใช้มุมกล้องว่าแบบเขาเล่นได้เขาเล่นผ่านจริงๆแล้ว นี่ไงเห็นไหม เขาไม่ได้กำหมากเก็บได้จริงๆเขากำไว้เลย อืม ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขาเก่งกันจังเลยเขาเล่นเทคเดียวผ่านพี่เตยเคยลองเล่นนะเล่นไม่ได้นะแบบเขาอะ ฮะ อย่างเงี้ยไม่ผ่าน เอออ่ะ ดูดิก็จะได้แต่ละเทคก็จะผ่านสุดยอด <laughs> เออน่ะเห็นไหม เล่นเหมือนพี่เตยเลยลูกข่างพี่เตยก็เล่นไม่เป็นเล่นยากมากลูกข่างถ้าน้องๆคนไหนเล่นได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เตยด้วยนะ โอ้โห แล้วก็จะได้แต่ละเทค เมื่อยนั่งก่อนเลย เขาก็ดูสนุกเขาก็ดูตลกกันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราเห็นในหนังในซีรีส์เลย ความลับถูกเปิดเผยหมดแล้วตอนนี้ <laughs> อุ้ยแต่ตบหน้าจริง ตบหน้าตบกันนี่คือตบจริงนะแต่ตอนซ้อมแค่ไม่ตบเฉยๆเนอ ฉากนี้พี่เตยว่าเขาก็น่าจะเล่นไม่ได้หรอกแต่ใช้มุมกล้องเอา ว่าผ่านแล้ว อุ้ยเขาเล่นเองได้ โอ้ยฉากนี้เล่นเองได้จริงๆสุดยอด เก่งเวอร์ เกมลูกข่างนี่พี่เตยเล่นไม่ได้เลย นี่ อ๋อ อันนี้ก็ต้องซ้อมเหมือนกัน เพราะมันต้องมีจังหวะที่แบบต้องให้เราเห็นไงว่าเขาเล่นได้จริงๆ บางอย่างมันก็ใช้มุมกล้องไม่ได้ แล้ว แล้ว แล้วดูหน้าเพื่อนร่วมทีมแบบความหวัง <laughs> เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเนี่ย จะได้กลับบ้านก็อยู่ที่คนนี้คนเดียว ถ้าผ่านเทคเดียวก็จบ ดูทุกคนลุ้นมาก จะผ่านหรือไม่ผ่าน <laughs> ยิ้มแห้งเลย เออ เอาไปเดินชนกล้อง <laughs> ต้องถ่ายใหม่ไหมนั่น ตาย เจ็บน่าดูเลย เอาแล้วไง ฉากนี้รู้สึกว่าใช้เวลานานพอสมควรเลยนะ กว่าจะผ่านได้แต่ละเทคเนี่ย เพราะบางจังหวะเขาต้องเล่นจริง เล่นให้มันผ่านแบบดูผ่านจริงๆเลยอะ น่าจะร้องไห้จริงเลยนะ แบบไม่น่าจะการแสดงละ กว่าจะได้แต่ละเทค แล้วก็มานั่งดูกัน สุดยอด อุ้ย แต่เขาก็นั่งดูกันอย่างนี้นะ แบบดูที่ตัวเองเล่นที่ตัวเองถ่าย <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะว่าแบบโอเคหรือเปล่า ถ้าไม่โอเคจะไปถ่ายใหม่เหรอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเบื้องหลัง Squid Game และถ้าน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เตยด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน บ๊ายบาย